ราศีพิจิกนักวางแผนแห่งจักรวาล สัปดาห์นี้พลังรูนของคุณแรงมาก ได้ทั้ง Perthro Mannaz Jera Berkano Tiwaz แล้วก็ Dagaz แปลว่าโชคชะตากำลังขยับ ขยับ ขยับเข้ามาแล้วค่ะ ฮ่าฮ่า วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองวันแรกได้ Perthro ไพ่รูนแห่งความลึกลับและโชคลาภ หมายถึงคุณอาจได้รับข่าวดีแบบบังเอิญแต่ไม่บังเอิญ เช่นมีคนติดต่อกลับเรื่องงาน หรือเงินที่รออาจโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์หุ้นที่ซื้อไว้ดีดสูง แต่ระวังความลับรั่วไหล พยายามอย่าพูดอะไรมากเกินไปในวงสนทนาเรื่องโปรเจกต์งานนะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลา เด่นเรื่องคน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แนะนำหรือเปิดโอกาสให้ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ ตอนนี้ไปขายบ้านได้ขาย ไปขายที่ได้ขาย แบบอะไรที่หวังไว้จะเกินคาดเลยล่ะ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลา พลังของ Jera และ Berkano สองรูนแห่งการเติบโต งานเริ่มเห็นผล ความพยายามที่ทำไว้ก่อนหน้านี้เริ่มออกดอกออกผล มีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องการเงิน หรือมีรายได้เสริมจากสิ่งที่ลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนคนที่รอการเติมต้นใหม่ เช่นธุรกิจ ความรัก หรือสุขภาพ ถือว่าตอนนี้ดวงและดาวเปิดแล้วจ้า วันที่ ยี่สิบห้า ตุลา Tiwaz ขึ้นแบบนี้ เตือนว่าอย่าใจร้อน อย่าพยายามควบคุมทุกอย่าง ให้ใช้เหตุและผลไม่ใช่อารมณ์ เพราะถ้าพลาดใช้อารมณ์วันนี้ จะรู้สึกเหนื่อยมากทั้งใจทั้งกาย ต้องมาตามแก้ แล้วแอบโกรธที่ตัวเองวีนแตกก็ได้ วันที่ ยี่สิบหก ตุลา Dagaz รูนแห่งรุ่งอรุณ เป็นวันปลอดโปร่ง โล่งใจ มีโอกาสจบปัญหาที่ค้างมานาน หรือได้คำตอบชัดๆ จากสิ่งที่รอคอย เช่น ความสัมพันธ์หรือเอกสารสำคัญ การงานดีสุดช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลา งานที่เริ่มไว้เริ่มเห็นผล มีการขับเคลื่อนแล้ว การเงิน โอเคสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลา มีข่าวดีจากการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ หรือได้ลาภจากการขายของ ความรักสัปดาห์นี้ หวานแบบค่อยเป็นค่อยไป คนมีคู่ได้มีโอกาส Deep Talk คนโสดเจอคนมีเสน่ห์แต่ยังต้องใช้เวลา สุขภาพ ช่วงกลางสัปดาห์อาจมีอาการเครียด นอนไม่หลับบ้าง ลองพักสมองหรือทำสมาธิก่อนนอนจะดีมาก สรุปสั้นๆ ต้นสัปดาห์มีลางดี กลางสัปดาห์เห็นผล ปลายสัปดาห์โล่งใจ ชาวราศีพิจิกอย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ